อ่า สวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ครับมื้อนี้เขาจะ มา ตีหญ้านะครับเนาะ ตีหญ้า อ่าพื้นที่ของ ศาลาประชาคมนะครับ พื้นที่หลวงครับ อันนี้ผมเอาดันดันนาไปแล้วนะครับดันหน้าไปเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าพื้นตรงนี้มัน มันแน่นนะครับ ตอนนี้รถจอดพักนะครับความร้อนขึ้นนะครับ ความร้อนขึ้นก็คือสาเหตุดอกหญ้านะครับดอกหญ้า เข้าไปใน แผง ระบายความร้อนนะครับ ก็เลยเอาหญ้าอะไรออกแล้วจอดพักนิดนึงครับให้ความร้อนมันลงนะครับ นี่ครับ ก็ดันผมดันหน้านะครับผมรอกลางๆมันก่อน มากันสองคันครับวันนี้ คันนี้ก็ อีกหนึ่งคันนะครับ ช่วยกันครับ อันนี้จะใช้หางหลังในพื้นที่ที่มัน ที่มันจมนะครับมันอมน้ำนะครับนี่เละนะครับ นี่ครับ รถวิ่งเข้ามานี่ จมครับ ก็เลยใช้คันนี้ เอ่อ ใช้หางหลังครับและเคลียร์รอบๆขอบๆนะครับ มาดูกันครับใครมีเทคนิคดีๆก็ แนะนำนะครับนี่ครับ อันนี้ก็คันก็ เคลียร์ข้างๆมาแล้วครับ พื้นที่นะครับ มันรกครับนายก็เลยสั่งมาให้ทำนะครับ นี่ครับพื้นที่มันไม่เสมอครับ ดันมาการดันในพื้นที่เสมอมัน ฐานหน้ามันไม่โอ้โหตรงนี้จมนะครับ นี่ครับมีน้ำออกด้วยครับ นี่ครับ เหมือนพื้นที่มันต่ำครับแล้วน้ำมันมาขัง นี่ครับ จริงๆก็ใช้แมคโครก็ได้ครับ แมคโครพอดีเทรลเลอร์เสียครับ เทรลเลอร์ซ่อมอยู่เลยขนแมคโครมาไม่ได้ก็เลยเอา JCB มาครับ สาม ซี เอ็กซ์ ครับสองคันครับวันนี้ นี่ก็เกียร์ไปเลยครับดึงหญ้าออก มันจะนุ่มๆนะครับ จะนุ่มๆ เนี่ยนะครับนิ่มครับนิ่มครับอ่า อ่าไม่ได้กดดูครับนะครับ ถ้าดันหน้าก็ล้อมันก็เอียงข้างครับ เอียงข้างครับใบมีดมันก็ไม่สามารถดันหญ้าไปได้ครับ หันหลังครับตีไปครับ ตลอดแนวไปนู่นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่กดติดตามนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ผมกับอีกคันหนึ่งจอดพักนะครับคันที่ผมขับนะครับ พักดอกหญ้ามันเข้าไปในแผงระบายความร้อนครับ ความร้อนขึ้นครับ ถ้าความร้อนขึ้นสัญญาณจะดังนะครับ สัญญาณเตือน จะร้องครับ นี่ครับการขยับรถ ความร้อนขึ้น มีสัญญาณเตือน ก็ตีไปเรื่อยครับ ตีหญ้าไปเรื่อย กับพื้นที่ไม่จมไม่ อมน้ำชุบน้ำนี่ก็ น่าจะครึ่งวันสองคันนี่ก็น่าจะ น่าจะจบนะครับ เหมือนฝั่งนู้นนะครับผมทำไว้นะครับ อันนี้ก็จะเคลื่อนรถไป ฝั่งนู้นไปเรื่อยๆนะครับ เคลื่อนไปเรื่อยก็จะตีหญ้าออกไปไว้ฝั่งนู้นแล้วครับตีเป็นแถวเป็นแถวไปนะครับ สักสองสามแถว เอาสุดสุดบูมนะครับ สุดบูมก็ไล่ สองสามแถวก็ อาจจะจบ ไล่เป็นยาวๆไปไว้นะครับเหมือนนู่นนะครับไล่มา แล้วก็เดี๋ยวจะดันดันหน้าไปกองรวมครับ แล้วก็ตักออกนะครับ นี่ ใช้หางหลัง ตีมันก็ ช้าครับแต่เราต้องจำเป็นที่จะต้องทำอยู่กับหน้างานนะครับ หน้างาน ที่มันจมมัน ในซอกในแซกที่เราดึงเข้าไม่ได้หางหลังจะละเอียดกว่านะครับ ต้องใช้ควบคู่ครับรถเรามันรถอเนกประสงค์ครับ ควบคู่ครับทั้งหน้าทั้งหลังครับ โอ้เป็น ทางงาปลูกผักนะอีดีเนาะ เออ ตรงนี้มันตรงนี้มันเข้าไปไม่ได้นะครับ เป็นร่องน้ำใครมาขุดร่องน้ำให้ระบายลงมา สงสัย เอาไว้เป็นพื้นที่รับน้ำอะครับ เอามาเคลียร์ครับเคลียร์ออกทุกปีครับ เคลียร์ยากทุกปีครับ อ่า ครับ มาสุดบูมนะครับ อ่า อ่า ลมนะครับ อ่ามีกดนะครับมันมันจะ มันจะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะครับสังเกตได้นะครับ อ่า ขยับรถทุกครั้งต้องเก็บหางให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเอาเท้าช้างขึ้น ค่อยไปครับไปเรื่อยๆครับ โอ้มีน้ำครับมีน้ำซึมนะครับนี่ครับ น้ำซึมขึ้นมานะครับ ให้ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้มันเหมือนร่องน้ำนะใครมาขุดไว้ไม่รู้นะครับ อืม อันนี้ฟังเสียงเร่งรอบก็มาตรฐานอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ มาตรฐานพอดีครับถ้าเร่งแรงเกินนั้นมันก็ เหมือนเหมือนรถมันจะตัดนะครับ แรงเกินถ้าเร่งน้อยเกินก็เหมือนไม่มีไม่ค่อยมีแรง อ่า เราจะเอาแต่หญ้านะครับ อ่า นะครับ ดึงออกไปไว้ฝั่งนู้นนะครับเป็นแถวเป็นแถวนะครับ อ่า ครับ นะครับเป็นหน้าเป็นหน้าไปนะครับ ใครมีเทคนิคดีๆแนะนำได้นะครับ แลกเปลี่ยนกันครับ ให้ดูมุมกว้างๆครับ โหลดแล้วครับ แปลว่าหนักครับ อ่า ติดครับติด ติดครับติด เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห แน่นครับแน่น ไอ้ครับ มีโอกาสก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับจะทำคลิปลงให้ดูเรื่อยๆก็เหลือพวกต้นหญ้าใหญ่ๆนะครับ ฝั่งฝั่งโน้นนะครับ ถ้ามัน ถ้ามันไม่จมผมก็จะดันหน้านะครับดันหน้าแล้วดึงกลับหลังครับ ดึงค่อยๆดึงลูดกลับไปเรื่อยๆก็ถึงพื้นแล้วครับ พยายามจะเอาดินออกเยอะนะครับ มันรวบๆไอ้ดึงหญ้าออกให้ ค่อยๆทำครับ ถ้าดินออกเยอะบางทีปรับไปดึงไปมัน ดินมาเยอะก็ลำบากเราครับ อืม นี่ครับดึงขึ้นจากร่องน้ำนะครับ อ่า เรื่องความร้อนก็มันดูแลมันสังเกตหน่อยนะครับ พวก oil cooler พวกแผงหม้อน้ำแผงแอร์ครับ ก็ พยายามเป่าบ่อยๆนะครับ อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะครับ เป่ากรองเป่าอะไรเช็ครถให้พร้อมนะครับ อันนี้ผมมาเจอดอกหญ้าครับ เรียบร้อยเลยครับ ความร้อนขึ้นครับ เดี๋ยวกลับไปผมก็จะไปเป่านะครับ นั่นก็ปล่อยให้มันเย็นแล้วก็เอา อะไรเอามือ ดึงพวกดอกหญ้าออกก่อนนะครับอยู่หน้าแผงนะครับ พอใช้ได้ครับ อ่า การดึงการดึงหญ้าเหมือนเกี้ยวเหมือนอะไรหมุนๆนะครับ หมุนๆปุ้งกีเป็นเลขแปดครับมันก็ดึงออกง่ายครับ อ่า เนี่ย เป็นจังไดเป็นจังไดเนี่ย อ่า ออกยันลากครับ อ่ะคงจะได้ขยับอีกแล้วมั้งครับเนี่ย บูมอาร์มมันสั้นนะครับต้องขยับบ่อยครับ ทำได้ประมาณสามเมตรเลยครับ สามดึงเข้ามาสามเมตรขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เคลื่อนตัวเคลื่อนตัวช้าครับ ต้องเอาเท้าช้างต้องหมุนไปใส่เกียร์ ถ้าดันตัวเองก็ดันได้ครับดันตัวเองไป แต่ผมไม่ค่อยทำหรอกครับดัน เอา หางหลังดันตัวรถไป อ่า นะครับ อ่ะขยับไปอีกแล้ว ไล่ไปนู่นนะครับไล่สุดกำแพงเลยนะครับ อ่าเอียงเอียงรถเข้าหา ร่องน้ำนิดนึงสงสัยครับเนี่ย ไม่ได้ล้วงง่ายๆ อ่า นี่ครับตักขึ้นมาเลยครับ อ่าโยนมาไว้ฝั่งนี้ มีอ้อยด้วยนะครับ ใช้ชาวบ้านอยู่ใกล้ๆนี้เขามาปลูกไว้นะครับ พื้นที่มันว่างเปล่าเนาะ ทิ้งไว้ก็ หญ้ารก อ่า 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 เออลืมบอกนะครับอันนี้ปุ้งกี ปุ้งกีเปลี่ยนมาใหม่นะครับยังไม่ได้ดามเลยครับปุ้งกีคันนี้ ตัวเก่าไม่ได้ดามครับ ตัวเก่ามันบางแล้วก็มันบิดเลยฮะ อันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนปุ้งกีใหม่ ซื้อปุ้งกีมาใหม่ครับ นี่แต่ยังไม่ได้ปะนะครับ ถ้าปะก็เอาไปมีรถเกรดนะครับ ไถรถเกรดเดอร์ครับ คันของผมอะปะเรียบร้อยแล้วครับคงทนครับ อันนี้ติดหัวแยกครับบางทีก็ต้อง ถอดเข้าถอดออกแยก แล้วแยกแล้วขุดครับ เอา ดันออกไป อ่า อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับแล้วขยับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ ตามร่องน้ำครับ ให้ดูรอบๆที่ตีออกมานะครับนี่ครับริมรั้วไปนู่นนะครับ ก็ไปนู่นนะครับ โอเคฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ